รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการมหาศาสตร์นะครับวันนี้อยู่ผมใหม่วิจัยพึ่งมานะฮะเรากลับมาเจอคุณผู้ชมนะฮะทุกๆวันอังคารจนถึงวันศุกร์ครับช่วงเวลาเที่ยงตรงนะฮะจนถึงบ่ายโมงนะฮะผ่านทางช่องแชร์ทีวีนะครับซึ่งรายการของเรานะครับก็จะนำเสนอเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับความเชื่อโชคลางและการดูดวงนะครับในรายการของเราแบบสดๆด้วยครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเรานะครับผ่านจานดาวเทียม PSI ช่อง 72 นะครับหรือว่าจะเป็นจานดาวเทียม OK และ DTV ครับติดตามชมได้นะฮะทางช่อง 26 ครับรวมไปถึงครับ True TV ติดตามชมได้นะครับทางช่อง 22 แล้วก็กล่องรับสัญญาณดาวเทียม Sunbox ครับสามารถติดตามชมได้ทางช่อง 66 และ 67 และกล่องรับสัญญาณดาวเทียม Gmmz สามารถติดตามชมได้นะครับทางช่อง 221 นะครับซึ่งเราก็จะมีการพูดคุยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการตรวจดวงชะตานะฮะแล้วก็จะมีท่านอาจารย์หมอดูนะครับมาร่วมพูดคุยแล้วก็ตรวจดวงชะตาในรายการของเราแบบสดๆด้วยครับแล้ววันนี้นะฮะวันอังคารนะครับที่ 11 ธันวาคมเองวันนี้ครับก็เป็นหน้าที่นะฮะของแม่ยุนะฮะขอต้อนรับครับคุณแม่ยุพินทัพประสบครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่แม่โอ้โหวันนี้ทำผมสวยมากๆ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ก็ไม่เคยเห็นแม่ทำผมทรงนี้นะฮะ
ค่ะ <chuckles>
ก็ดู
แปลกเลย <chuckles>
แปลกไป อีกลุคหนึ่งนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับรายการของเรานะฮะก็ยังคงเช่นเดิมนะฮะก็ยังสามารถนะครับที่จะโทรเข้ามาโฟนอินนะครับหรือว่าตรวจดวงชะตานะครับในรายการของเรานะครับก็โทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
02 960 5022 นะครับ 02 960 5088 หรือว่าจะเป็น SMS ก็ได้นะครับถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยโทรมาไม่ติดนะฮะก็สามารถฝากเป็นระบบ
ค่ะ ค่ะ
SMS ทุกๆระบบได้เลยนะครับพิมพ์ชื่อนามสกุลนะฮะวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วส่งมาที่ 4247276 นั่นเองครับเอาล่ะเหมือนเดิมฮะก็ต้องขอขอบคุณนะฮะสำหรับผู้สนับสนุนใจดีผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงสมองและสายตาผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
DHA นั่นเองนะครับอ่ะช่วงนี้หยุดกันแบบว่า
DSA ค่ะ
<laughs> หยุดกันยาวแบบต่อเนื่องเลยนะฮะหลายๆคนนะครับกำลังมองหาผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อที่จะไปฝากคุณพ่อคุณแม่ต่างจังหวัดหรือว่าไปฝากคนที่คุณรักเนี่ยก็สามารถนะครับมองหาผลิตภัณฑ์นะฮะที่เป็นของขวัญได้ด้วยแล้วก็เป็นอาหารเสริมได้ด้วยนะฮะก็อย่าลืมครับผลิตภัณฑ์
ยาวเลยค่ะยาวเลย ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
DHA นะฮะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่ช่วยในการดูแลสุขภาพของคุณครับแล้วก็บำรุงสมองแล้วก็สายตาด้วยนั่นเองครับใครสนใจนะฮะสามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์
ค่ะ ค่ะ บำรุงสมองค่ะ ค่ะ
0913015301 นั่นเองนะฮะก็ เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆนะฮะที่อยากจะบอกต่อคุณผู้ชมทุกท่านด้วยเองนะฮะใครที่ติดตามชมรายการของเรามาเป็นประจำครับก็ตอนนี้เดินทางเข้าสู่ในเดือนธันวาคม
ใช่ บอกต่อค่ะค่ะ ธันวาแล้ว
แล้วคือดูจากปฏิทินแล้วเนี่ยคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยยังเป็นต้นเดือนเลยอันนี้กลางเดือนแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ กลางแล้วค่ะกลางแล้ว อีกไม่กี่วัน
ใช่อีกไม่กี่วันเนี่ยก็
<chuckles> สิ้นปีแล้วปีใหม่นะคะ
จะสิ้นปีแล้วด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็มีวันหยุดเนี่ยยาวกันแบบต่อเนื่องแต่เมื่อวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็หลายๆคนเนี่ยคืออย่างวันพ่อก็เป็นวันพุธใช่ไหมครับอาจจะหยุดยาวไปเลยพฤหัสศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์จันทร์
ยาวมาก ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ยาวเลย ค่ะ จันทร์เลย
ใช่ครับก็จะทำให้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรถในกรุงเทพมหานครเนี่ยดูน้อยลงนะฮะแต่ก็จะเกิดนะ
ค่ะ ค่ะ น้อยลงค่ะ
<laughs> ในช่วงปีใหม่อีกครั้งหนึ่ง
<chuckles> ค่ะเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับแต่บางคนก็บอกนะครับบอกว่าอาจจะไม่กลับในช่วงปีใหม่เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าพอกลับแล้วก็รถติด
ค่ะ รถติดมากค่ะ
ใช่ การจราจรติดขัดทุกๆจังหวัดเลยนะฮะก็เลยหาช่วงที่หยุดยาวแบบนี้นะฮะลาพักร้อนไปในตัวด้วยนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ลาพักร้อนลายาวเลย <chuckles> ค่ะ
ใช่ <laughs> เอาล่ะยังไงช่วงนี้เดินทางก็ขอให้ระมัดระวัง
ค่ะ ระวังอุบัติเหตุค่ะ
ใช่ครับก็ทางรัฐบาลเขาก็มีการออกมาประกาศแล้วก็ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องผู้ที่ได้รับอันตรายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทุกๆปีเลยด้วยเอาเป็นว่ายังไงช่วงนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องความปลอดภัยในเรื่องของการจราจรด้วยละกันนะครับส่วนในรายการของเรานะครับก็ยังคงเหมือนเดิม
ค่ะ รณรงค์ค่ะ ค่ะ ใช มากขึ้นค่ะค่ะ ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ
ครับใครที่อยากจะโทรเข้ามาตรวจดวงชะตานะครับไม่ว่าคุณจะมีปัญหานะฮะในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักหน้าที่การงานนะครับหรือว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะฮะสามารถโทรเข้ามาตรวจสอบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดวงชะตาของคุณได้นั่นเองนะครับ
ค่ะ
029605022 029605088 นะฮะแล้วก็ SMS นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับทุกๆระบบนะฮะพิมพ์ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและส่งมาที่
ค่ะ
4247276 ช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ